สวัสดีครับผมชื่อไพโรจน์พิเชษฐ์เมธากุลนะครับผม ตอนนี้อาศัยอยู่ที่นิวยอร์กเป็นเวลา 7 ปีแล้วครับผมแล้วก็ทำโปรเจกต์วาดรูปคนไร้บ้านอยู่ที่นิวยอร์กวาด เพื่อช่วยเหลือคน ที่นู่นครับผมคนจรจัดคนจนคนไร้บ้านตามสถานที่ต่างๆข้างถนนครับผม <coughs> คือโปรเจกต์เนี้ยครับผมได้ข่าว ในหลวงสวรรคตนะครับอยากจะแสดงความ คิดถึงความรักในหลวงซึ่งเราอยู่ที่นิวยอร์กแล้วเราทำไม่ได้เรามาสนามหลวงไม่ได้ครับผมก็เลยคิดว่าจะวาดรูปผ่าน Facebook แล้วก็เชิญชวนคนทางโซเชียลครับผมที่ไทยที่นิวยอร์กที่ลอนดอนที่เยอรมันจีนอะไรเงี้ยทุกคนแบบมา วาดรูปพร้อมกันเวลา9โมงเช้าโพสพร้อมกัน9วัน9รูปครับผม ก็ตอนแรกก็คิดว่า คงมีแค่ประมาณ 6-7 คนที่จะทำกัน ไปมาแบบเริ่มเยอะเริ่มเยอะเยอะเยอะคนติดต่อเข้ามาเยอะมากแล้วก็ส่งแฮชแท็ก Project Our Beloved King มาเยอะมากก็เลยคิดว่า ทำเพจขึ้นมาแล้วก็ ตอนแรกยังไม่ได้คิดถึงว่าจะต้องมีแสดงงาน พอดีหน่อไม้ครับผมกับ The Jam เขาติดต่อกันรู้สึกว่า น่าทำโชว์โปรเจกต์นี้นะเพราะว่ามันมีหลายชิ้นแล้วคนให้ทุกๆคนได้มาแสดงความรักในหลวงแบบในแบบของเรากัน
ชื่อสุภัทรชัยเชื่อคำสอนนะฮะหรือว่าเพื่อนๆก็จะเรียกกันว่าหน่อไม้นะฮะ ความเป็นมาของโปรเจกต์นี้คือจุดเริ่มต้นเนี่ยฮะผมเห็นเฮียเขาโพสต์รูปโพสต์ข้อความฮะว่าเชิญชวนอยากให้ทุกคนเหมือนมาวาดรูปด้วยกันแล้วก็โพสต์พร้อมกัน9โมง9รูปทั้งที่นิวยอร์กอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยจริงๆน่าสนใจมากแล้วก็ จริงๆเราชอบแล้วเราอยากทำแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากชวนคนอื่นมาทำด้วยกันแต่หลังจากนั้นมันเริ่มพอผมแชร์ไปคนมันเริ่มสนใจเยอะขึ้นแล้วก็ ผมคิดว่าทุกคนนะตอนนั้นมันเป็นเพราะว่าบรรยากาศบ้านเมืองแล้วก็อะไรหลายๆอย่างด้วยฮะที่ทำให้คนเรามันไม่มีจุดสนใจร่วมกันเลยผมเลยคิดว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นส่วนที่เติมเต็มหรือว่าเป็นอีกทางหนึ่งให้คนได้ออก มามีส่วนร่วมหรือว่าระลึกถึงพระองค์ท่านด้วยกัน
ผมชื่อชาตรีครับชาตรีบุญกิจรุ่งไพศาล ทำงานทำ CG อะครับ ทำให้หนังโฆษณามิวสิกวิดีโอซีรีส์ ครับ ผมทิ้งการวาดรูปไปนาน นานเลยฮะปกติตอนทำงานก็ไม่ค่อยใช้การวาดรูปเท่าไหร่แต่ใช้ทักษะ การวาง compose การอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่วาดรูปนี้ไม่เลยเพิ่งมาเริ่มจริงๆเมื่อต้นปีที่แล้วเนี่ยฮะแต่พอเริ่มก็เริ่มจริงจังเลยฮะวาดจริงจังเลย วาดทุกวัน
น้ำน้อยค่ะ เป็นนักวาดภาพประกอบ มือสมัครเล่น แล้วก็ทำงานพวกจิตอาสา แต่ว่าก็มีงานประจำเป็นทำงานเกี่ยวกับพวกการตลาดโฆษณาค่ะ ของพี่เองอ่ะจะเป็นงานจำพวกการ์ตูนภาพประกอบที่ดูแล้ว feel good ดุงดิ้งสดใส ตลาดทั่วไปค่ะ คือ ตอนนี้ทุกคนมักจะพูดว่าให้เราอะเข้าใจโลกในการเปลี่ยนแปลงของโลกที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ศิลปะมันเป็นศาสตร์เดียวในโลกที่ทำให้เราอะได้รู้จักตัวเอง ได้รู้ว่าเราคิดอะไรพูดอะไร มีความเป็นมนุษย์ มีความที่อยากจะถ่ายทอดสิ่งที่เราเป็นอยู่คิดอยู่ออกไป ซึ่งมันไม่มีกฎตายตัว มันไม่มีระเบียบแบบแผนว่าเราจะต้องทำศิลปะออกมาเป็นรูปแบบ A B C D คนที่รับสารจากงานศิลปะของพี่อ่ะ เขาก็น่าจะเข้าใจ แล้วก็มีหลาย ๆ คนที่เห็นภาพของพี่แล้วเขาบอกว่าเขาอยากจะวาดแบบนี้บ้างเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะทำงานศิลปะต่อ
ชื่อซิโมนามีสายยานะคะ หรือเรียกว่าซีก็ได้ซีจบจากจุฬานะคะ สถาปัตย์จุฬาสาขา Communication Design ค่ะแล้วตอนนี้ซีกำลังไปเรียนต่อที่อังกฤษเป็นออกแบบภายในนะคะ แต่เรียนมันพาร์ทไทม์เพราะว่า อีกพาร์ทไทม์หนึ่ง ซีเป็น paper cutter ก็คือเป็นตัดกระดาษทำงานศิลปะตัดกระดาษ ซึ่งตอนอยู่อังกฤษซีก็ได้แสดงงานที่อังกฤษ แล้วก็ ย้ายไปแสดงในยุโรป ศิลปะสำหรับซีมันช่วยให้แบบฟื้นฟูจิตใจ แล้วก็ทำให้ เรามีความสุขได้อะไรเงี้ยประมาณนั้น แล้วหลังจากนั้นพอโพสต์ไปวันแรกพี่หนอก็เขาก็โพสต์ว่าจะมีโปรเจกต์นี้ขึ้นมาซีก็คิดว่าอ่านแล้วมันก็เป็นโปรเจกต์ที่ดีซีก็เลย ขอเข้าส่ง message ไปขอเข้าร่วม แล้วก็บอกพี่หนอว่ามีให้ช่วยก็บอกก็เลยได้เข้ามาร่วม
ผมชื่อจริงๆชื่อเกิดผมชื่อมิกครับมิกสาธิตพัฒน์แต่ว่าเพิ่งมาเปลี่ยนว่าชื่อวิชยพัฒน์สาธิตพัฒน์ตอนหลังจริงๆผมถูกวินิจฉัยหรือว่าเพิ่งรู้ตัวว่าตาบอดสีเนี่ยคือตอนอยู่มัธยม2ตัวกราฟฟิตี้เนี่ยมันเป็นตัวที่เยียวยาผมมาตลอดว่าพอผมลงสีปุ๊บมีคนชม ว่ามันสวย ถ้าคุณลงใบไม้เป็นสีม่วงเนี่ย คนเขาก็จะงงว่าเฮ้ยทำไมไม้เป็นสีม่วงแต่ถ้าเกิดเป็นกราฟฟิตี้เนี่ย มันเป็นการออกแบบตัวอักษร แล้วก็ ความสัมพันธ์ระหว่างตัวอักษรกับตัวอักษรซึ่งสีเนี่ยมันเป็นตัวแต่งเติมขึ้นมาที่ทำให้มันสวยขึ้นเฉยๆแล้ว พอเขามีริเริ่มไอเดียนี้ขึ้นมาว่าเขาจะวาด9วัน9ภาพมันเป็น จุดใหญ่ๆเลยที่เป็นข้ออ้างให้ผมกลับไปจับพู่กันได้ คือศิลปะผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ซื้อไม่ได้มีเงินก็ซื้อไม่ได้มันเป็นสิ่งที่เราต้องฝึกฝนขึ้นมาเอง
ชื่อเชาครับเชาคณาวุฒิการอาชีพจริงๆคือผู้กำกับ ภาพยนตร์โฆษณา มองว่าศิลปะเป็นอะไรที่แบบได้ระบายออกผมก็งานผมก็จะเป็นงานสเก็ตเล็กๆง่ายๆอะไรเงี้ยฮะ แต่ผมก็สเก็ตไปเรื่อยๆมันพอมันเริ่มสเก็ตเยอะขึ้นมันก็รู้สึกว่าเราก็ พอย้อนกลับไปดูงานเราอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันมีการแบบเดินทางศิลปะมีการเดินทางผมมองว่าศิลปะมันคือการระบายออกฮะมันอะไรก็ได้ฮะ ทุกปีผมจะวาดวันที่5 ธันวา คือเวลานึกถึงท่านหรืออะไรเงี้ยผมก็จะ วาดรูปลงโซเชียลบ้างแบบเทิดพระเกียรติท่านอะไรเงี้ย พอได้ทราบข่าวเงี้ยเราก็แบบรู้สึกเสียใจฮะเราอยู่ต่างประเทศด้วยเราก็ไม่ได้อยู่เมืองไทยเราก็อยากจะเจอ เพื่อนๆอยากจะร่วมแสดงความเสียใจอะไรเงี้ยฮะ
ชื่อนางสาวภัสราจงทวีธรรมค่ะ ชื่อเล่นชื่อเบล ตอนนี้ทำงานจิตรกรรมบนสื่อผสมค่ะ แกะโฟมขึ้นมาค่ะ แล้วก็เพ้นท์ให้มีลักษณะคล้ายกับหินจริงๆ แล้วก็เอามาวางเปรียบเทียบกันให้เกิด ข้อเท็จจริงแล้วครับ กับสิ่งที่เป็นเท็จเป็นจริงค่ะ ให้คนได้เปรียบเทียบกัน อยากจะสื่อว่าพระองค์ท่านไม่ได้ทรงงานเพื่อประโยชน์ของประชาชนเพียงอย่างเดียว แต่ในขณะเดียวกันท่านได้กำลังสอนเราด้วย
พิลาวันน้ำดอกไม้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานของวันเนี่ยเป็นมาจากสาย graphic design จบตอนเรียนป.ตรีเนี่ยเราก็รู้สึกว่า graphic design เป็นสายที่เราถนัดแล้วเราชอบที่สุด เราก็เลยทำจบเรื่อง graphic design แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีโอกาสใช้งานในการประกอบอาชีพอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอเรารู้สึกว่ามีโปรเจกต์เนี้ยเราอยากทำทันที แล้วพอเราเริ่มทำเนี่ยว่าทีละวันทีละวันเนี่ยค่ะมันทำให้คนในวัยวันเนี้ยไม่ค่อยได้เห็นสมัยที่ท่านยังทำพระราชกรณียกิจต่างๆ มันทำให้เราได้กลับไปทบทวนว่าจริงๆแล้วท่านทำอะไรมาให้กับประเทศไทยบ้าง แล้วมันทำให้วันรู้สึกว่าวันเข้าใกล้ท่านไปอีก